สวัสดีค่ะพบกับรายการคนคุยข่าวนะคะกับดิฉันสุธาวรรณ โอสถเจริญค่ะวันนี้นะคะเราจะรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจนะคะมาให้คุณผู้ชมดูอยู่ที่บ้านเลยผ่านช่อง 11 NBT ภาคกลางนะคะรวมถึงช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ YouTube Facebook TikTok นะคะคนคุยข่าวติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจได้ทุกช่องทางเลยค่ะวันนี้ค่ะประเด็นที่น่าสนใจของเราเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่อยากจะให้ทุกคนเนาะได้ชมกันนะคะนั่นก็คือรัฐบาลค่ะเดินหน้าหนุนโซลาร์รูฟท็อปนะคะเพราะว่าสามารถที่จะนำตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดบ้านใครสนใจการทำโซลาร์รูฟท็อปนะคะเอามาลดภาษีได้นะคะได้สูงสุดถึง 200,000 บาท นะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนแรงจูงใจเนาะว่าเอาละค่ะใครที่มีศักยภาพนะบ้านไหนนะคะครอบครัวไหนมีศักยภาพทำโซลาร์รูฟท็อปอ่ะบางคนบอกว่าโซลาร์รูฟท็อปคืออะไรคือการที่เอาโซลาร์เซลล์เนี่ยนะคะไปแปะอยู่บริเวณหลังคาเนี่ยแล้วก็บ้านเราก็ใช้ไฟจากการที่ดึงแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้เป็นพลังงานนั่นเองนะคะไปดูว่าอันนี้มีข้อจูงใจยังไงนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยหันมาใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์กันบ้างนะคะมาตรการสำคัญของรัฐบาลค่ะมาตรการแรกที่ได้มีการส่งเสริมก็คือว่า สนับสนุนอุปกรณ์ประหยัดพลังงานนะคะในส่วนของภาคธุรกิจและประชาชนเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์เครื่องจักรวัสดุที่ช่วยประหยัดพลังงานได้อันนี้รัฐก็ให้การสนับสนุนนะคะในเรื่องขององค์ความรู้อุปกรณ์ต่างๆนะคะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะหักลดหย่อนได้ถึง 1.5 เท่าของค่าใช้จ่ายจริงคือ ใช้ในการติดตั้งไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเอาตรงนี้มาหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยจากค่าใช้จ่ายจริงนะคะจ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหักภาษีอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้ ช่วยลดต้นทุนระยะยาวนะคะทั้งในโรงงานร้านค้าแล้วก็บ้านเรือน คืออาจจะมีการลงทุนนะในการที่จะติดโซลาร์รูฟท็อปเนี่ยแต่ว่าในระยะยาวเนาะค่าไฟที่มันต้องเสียนะคะมันเสียน้อยลงเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นแรงจูงใจในเรื่องของการที่รัฐบาลเนี่ยอยากให้ภาคประชาชนและธุรกิจนะคะหันมาใช้โซลาร์รูฟท็อปมากยิ่งขึ้น มาตรการที่ 2 ค่ะ สนับสนุนการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปประชาชนนะคะอันนี้เน้นนะพี่น้องประชาชนที่เป็นครัวเรือนเนาะสามารถนำค่าใช้จ่ายนะคะการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านเนี่ย เอาไปลดหย่อนภาษีเงินได้ส่วนบุคคลนะบุคคลธรรมดาเนี่ยได้สูงสุดถึง 200,000 บาท โอ้โห อันนี้ก้อนใหญ่เลยนะคะ อันนี้น่าสนใจมากนะสำหรับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่สนใจในการใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์รูฟท็อปเนาะช่วยลดค่าไฟระยะยาวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงพลังงานสะอาดในราคาที่จับต้องได้อีกด้วย คือต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยโซลาร์รูฟท็อปเนาะเวลาติดตั้งทีใช้เงินเยอะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอาจจะมีวัสดุอุปกรณ์บางอย่างที่ต้องมีการนำเข้ามาในประเทศไทย แต่ปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ อย่างผลิต ในประเทศไทยแล้ว ฉะนั้นเงินหรือว่าค่าของต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการลดราคาลงมากกว่าเดิมเยอะเลยนะคะผลที่คาดว่าจะได้รับจากมาตรการนี้นะคะรัฐบาลเองเขาต้องมีการวางแผนนี่แหละว่าที่เขาสนับสนุนตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นได้ ลดการใช้ไฟฟ้านะคะมากกว่า 30,000 ล้านหน่วยต่อปีนะคะ รวมถึงลดการนำเข้า LNG มูลค่ากว่า 110,000 ล้านบาทต่อปี อันนี้สำคัญค่ะ เกี่ยวกับนะคะโลกของเรานะคะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่า 15 ล้านตันต่อปีนี่นะคะนี่มีวงเล็บข้างล่างให้อ่านด้วย เทียบเท่ากับการปลูกป่าขนาดใหญ่เลยทีเดียวอันนี้คุ้มค่าต่อการลงทุนเนาะถ้าเป็นในลักษณะของป่าเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาเนาะกว่าจะก่อร่างสร้างตัวเป็นป่าผืนใหญ่ ผลิตออกซิเจน แล้วก็ดูแลในเรื่องของการไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเรารณรงค์ให้มีการใช้โซลาร์รูฟท็อปอันนี้ก็จะเห็นผลในระยะยาวแล้วก็มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นะคะ ความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ ตอนนี้อย่างที่ดิฉันบอกไว้นะคะ คนไทยเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเครื่องอินเวอร์เตอร์ซึ่งเป็นหัวใจเลยค่ะ ของระบบโซลาร์รูฟท็อปเนี่ยหรือว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยตอนนี้ผลิตได้เองละในประเทศนะคะแล้วก็จะมีการเตรียมผลิตแล้วก็จำหน่ายในราคาที่สามารถเข้าถึงได้ เรียกได้ว่าประชาชนหรือว่าคนที่มีบ้านนะคะแล้วอยากที่จะติดเป็นโซลาร์เซลล์บนหลังคาเนี่ยตอนนี้ก็จะสามารถเข้าถึงได้ละราคาถูกลงกว่าเดิมเพราะเราผลิตได้ในประเทศ ช่วยลดต้นทุนการติดตั้งแล้วก็เพิ่มการเข้าถึงไฟฟ้าสำหรับทุกครัวเรือน ต่อไปในอนาคตเราอาจจะเห็นภาพที่บ้านเรือนทุกหลังเนี่ยติดโซลาร์รูฟท็อปไว้บนบ้านก็ได้แล้วก็ในบ้านก็ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นี่แหละนะคะอาจจะมีบางส่วนที่ใช้กระแสไฟทั่วไปแต่ว่าส่วนใหญ่ในบ้านเนาะอย่างเช่นไฟส่องสว่างนะคะอาจจะใช้พลังงานจากโซลาร์รูฟท็อปก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปจากรัฐบาลอีกหนึ่งอย่างที่เป็นการยืนยันนะคะว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าในมาตรการอย่างจริงจังค่ะโดยเป้าหมาย นะคะ4ข้อลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนนะคะลดการพึ่งพาพลังงานนำเข้านะคะดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นการเสริมเศรษฐกิจให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับใครที่กำลังมองดูอยู่ว่าการติดโซลาร์รูฟท็อปมันจะคุ้มค่าแค่ไหนนะคะต้องบอกว่าตอนนี้คุ้มค่าเลยรัฐบาลช่วยเหลือในหลายปัจจัยในหลายด้านทีเดียวและที่สำคัญตอนนี้ราคาเนี่ยเข้าถึงและได้แล้วด้วยเพราะหลายๆอย่างนะคะคนไทยผลิตเองได้นะอย่างอินเวอร์เตอร์ที่บอกไปนะอันนี้หัวใจสำคัญของโซลาร์เซลล์เลยคนไทยผลิตได้ในประเทศแล้วฉะนั้นลองดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับการช่วยกันเนาะประหยัดเรื่องของการใช้พลังงานนั่นเองค่ะไปดูกันต่อค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะนี่เป็นเรื่องดีๆนะที่นำมาฝากกันนะคะว่าเอาอีกแล้วค่ะเมืองไทยไปสร้างความน่าประทับใจนะคะในระดับโลกอีกแล้วเพราะว่าไทยค่ะสามารถที่จะคว้ารางวัลนะคะ Top Global Spa and Wellness Destination Award ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ต้องบอกว่าเป็น ที่ฝันใฝ่ของชาวต่างชาตินะคะหลายๆประเทศเลยค่ะที่มองว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่พอเขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกหลงรักทั้งบรรยากาศเนาะสภาพอากาศธรรมชาติผู้คนนะคะแล้วอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับสปาเรื่องเกี่ยวกับ wellness นะคะที่เป็นการดูแลสุขภาพนะคะจากภายในสู่ภายนอกซึ่งอันนี้ต้องถือว่าเป็นรางวัลในระดับโลกทีเดียวนะคะที่ได้รับนะคะก็คือ Top Global Spa and Wellness Destination Award นะคะจากนิตยสาร Hospitality Horizon นะคะจากสาธารณรัฐอินเดีย จริงๆนะ ตลาด ของคนอินเดียในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่มากนะคะถ้าได้มีโอกาสไปในสถานที่ท่องเที่ยวที่ใหญ่ๆอย่างโซนภาคตะวันออกก็จะเป็น ชลบุรีพัทยาเนาะภาคใต้ก็จะเป็นภูเก็ตต่างๆเนี่ยจะเห็นว่านักท่องเที่ยว ชาวอินเดียเนี่ยปริมาณเยอะทีเดียวนะคะทีนี้รางวัลที่ได้รับการการันตีนี้นะคะได้เป็นการประกาศรางวัลที่เมืองมุมไบประเทศอินเดียค่ะ แล้วก็คัดเลือกนะคะโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านสปาและก็สุขภาพนะและบุคคลที่มีชื่อเสียงที่ อาจจะเคยนะเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วรู้สึกประทับใจบางทีเขาอาจจะไม่ได้มาเป็นแบบโห ข่าวดังนะคะอาจจะแบบมาแบบเงียบๆสไตล์แบบมากับครอบครัวแบบนี้แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยประทับใจนะคะในการมาเที่ยวในประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งคณะกรรมการที่ได้ในการตัดสินนะคะรางวัลนี้ให้กับไทยด้วย จุดแข็งของไทยที่ทำให้ได้รับรางวัลนะคะคือการให้บริการ สุขภาพแบบองค์รวมค่ะ Holistic Wellness นะคะรวมถึง ผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิมการนวดไทยฤาษีดัดตนหรือว่าภูมิปัญญาทางด้านสมุนไพรเนาะธรรมชาติการบริการระดับ world class นี่นะคะ เรื่องของการบริการเนี่ย คนไทยต้องบอกว่าในเรื่องของความใส่ใจเนาะรายละเอียดเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติเนี่ยเหมือนมาแล้วก็ตกหลุมรักเนี่ยของความเป็นคนไทยในเรื่องของการให้บริการต่างๆนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นการตอกย้ำค่ะภาพลักษณ์ไทยในฐานะจุดหมายปลายทางด้าน Health and Wellness ระดับโลกอีกด้วย รัฐบาลนะคะพยายามผลักดันนี่แหละให้เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองแห่ง Wellness เนาะเป็นจุดหมายปลายทาง Wellness ที่นักท่องเที่ยวจะต้องคิดถึงเป็นอันดับแรกๆเลยเมื่อนึกถึงประเทศที่จะมาดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะทีนี้มาดูนโยบายของรัฐบาลค่ะ พยายามที่จะผลักดันให้ไทยเป็นจุดหมายปลายทางด้าน Health and Wellness นะคะแล้วก็มีการที่จะมุ่งสร้างประสบการณ์ดูแลสุขภาพแบบครบวงจรเลยครบวงจรนะคะคือร่างกายทุกส่วนนะคะสมาธิความสุขนะคะทุกอย่างที่จะมาพบได้ในประเทศไทย รวมถึงให้การสนับสนุน ผู้ประกอบการนะคะออกแบบกิจกรรมให้สอดรับกับกระแส Wellness Tourism ด้วยนะอย่างเช่นเวลาไปเที่ยวชุมชนเนี่ยนอกจากว่าเขาจะได้เห็นความสวยงามนะคะความน่ารักของชุมชนเก่าแก่แล้วเนี่ยเรายังมีอาหารเนาะที่เอาสมุนไพรพื้นบ้านมาปรุงแต่งให้เป็นอาหารที่เขาได้ลิ้มรสด้วยนะแบบนี้เข้าข่าย Wellness Tourism เช่นเดียวกันนะคะผสมผสานความสุขที่ได้ด้วยตาเห็นภาพที่สวยงามเนาะความสุขทางด้านของใจที่ได้กินอาหารที่อร่อยและอิ่มท้องแบบนี้ค่ะเข้าองค์รวมของ Wellness อย่างแน่นอนนะก็ต้องบอกว่าไทยเนี่ยยังคงครองแชมป์เนาะในระดับโลกนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของสปา Wellness แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอันนี้ต้องบอกว่าคงเอาไว้นะคะเราคือจุดแข็งแล้วก็ มันจะเป็นส่วนสำคัญที่ดึงเม็ดเงินค่ะเข้ามาในประเทศอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการคนคุยข่าวกันต่อค่ะ
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
เด็กๆไปผจญภัยและเมื่อถึงเวลา
เวลาแล้วเหรอครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พึงพอใจ พกรอยยิ้มแพ็คความใส่ใจเที่ยวแบบดูแลกันต่อไปให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ประเทศไทยจะเห็นอะไรในอนาคตกับกลุ่มของอาเซียนเองนะคะ
การท่องเที่ยวอาเซียนนะคะเราก็มีการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นอาเซียน Tourism Hub นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะสามารถเดินทางเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างง่ายไม่ว่าจะทางบกทางอากาศทางเรือหรือทางรางส่งเสริมให้มีการเดินทางเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในแหล่งท่องเที่ยวที่พักร้านอาหารสถานประกอบการต่างๆกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ให้ความสนใจเดินทางเข้ามาประเทศไทยเดินทางเข้ามาจังหวัดเพชรบุรีเพื่อที่จะสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับจังหวัดเพชรบุรีและก็ประเทศไทยได้อย่างเป็นอย่างดีเลยค่ะ
การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในภาคอุตสาหกรรมการผลิตเราจะได้พันธมิตรในการผลิตได้ความรู้ได้ประสบการณ์และสิ่งสำคัญคือได้รายได้เข้ามาสู่ประเทศไทยอย่างมากนี่คือการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยผมอยากให้ประชาคมอาเซียนได้ตระหนักเรื่องนี้อย่างมากเรามาร่วมมือกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของชาวอาเซียน
อาเซียน
หนึ่งวิสัยทัศน์
หนึ่งเอกลักษณ์
หนึ่งประชาคม
ดี สวยจึ้งอ่ะ F ค่ะ พร้อมส่งด้วย ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรไปเลยดีกว่า
ข้อมูลส่วนบุคคลควรระวังให้ดี เพราะข้อมูลของคุณอาจเกิดการรั่วไหล
อ้าว แล้วถ้าเป็นการทำธุรกรรมทางการเงินล่ะ ข้อมูลของเราจะเป็นยังไง
ไม่ต้องกังวล มี PDPA คือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นกฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของทุกคน รวมถึงการจัดเก็บข้อมูล และการนำข้อมูลไปใช้โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบ และไม่ได้รับการยินยอมจากเจ้าของข้อมูลเสียก่อน
รู้สิทธิ์ของคุณ
ปกป้องข้อมูลของคุณ
กลับเข้ามาติดตามรับชมรายการคนคุยข่าวกันต่อค่ะไปดูอีกหนึ่งประเด็นค่ะสปสช.นะคะได้มีการย้ำว่าคนไทยทุกคนค่ะมีสิทธิ์คัดกรองมะเร็งร้ายโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะใครที่เป็นผู้ประกันตนนะคะฟังข่าวนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองไม่สบายใจไม่สบายกายในเรื่องของฉันจะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งหรือเปล่าไปใช้สิทธิ์ได้นะคะสิทธิ์คัดกรองมะเร็งร้ายไม่เสียค่าใช้จ่ายไปดูรายละเอียดประเด็นนี้กันนะคะบริการคัดกรองมะเร็งร้ายของสปสช.ค่ะเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างนะคะคนไทยทุกคน ทุกสิทธิ์มีสิทธิ์คัดกรองมะเร็งฟรีนะคะตรวจได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยภายในสิทธิประโยชน์ของกองทุนบัตรทอง30 บาทนะคะเห็นไหมคะว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิทธิ์นะคะที่ทางด้านของสปสช.เนี่ยเห็นความสำคัญว่าคนไทยทุกคนเนี่ยควรที่จะมีสิทธิ์ในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะโดยบริการนี้ค่ะเป้าหมายเพื่อที่จะเป็นการป้องกันนะคะแล้วก็รักษาโรคมะเร็งระยะเริ่มต้นนะคะเพื่อเป็นการช่วยเพิ่มโอกาสในการรักษาก่อนที่มันจะอยู่ในช่วงที่ลุกลามแล้วก็รุนแรงนะคะอย่างที่บอกค่ะตอนนี้มะเร็งเนี่ยด้วยนวัตกรรมทางด้านของการสาธารณสุขการรักษาโรคต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นเนาะ การตรวจพบมะเร็งถ้าตรวจพบในระยะแรกเนี่ยมีสิทธิ์หายขาด 100% นะคะฉะนั้นเนี่ยการคัดกรองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญสปสช.จึงมอบสิทธิ์นี้ให้กับทุกคนคนไทยทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ในการตรวจสอบมะเร็งคัดกรองมะเร็งก่อนได้นะคะเพื่อที่ว่าถ้าเกิดท่านมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นเนี่ยจะได้รักษาทันท่วงทีเนาะไม่ได้อยู่ในระยะลุกลามแล้วมันก็จะใช้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยมหาศาลทีเดียวค่ะ ทีนี้เนี่ยสามารถนะคะที่จะเช็คสิทธิ์รับบริการได้ผ่านเมนูกระเป๋าสุขภาพในแอปเป๋าตังค่ะพี่น้องประชาชนคะโทรศัพท์ที่ท่านถืออยู่นะคะแอปเป๋าตังมีสิทธิประโยชน์มากมายนะอย่าใช้แค่ซื้อสลากดิจิตอลอย่างเดียวนะคะมีเรื่องสุขภาพด้วยไปดูที่เมนูกระเป๋าสุขภาพนะคะอันนี้สามารถที่จะใช้เช็คสิทธิ์ในเรื่องของการคัดกรองมะเร็งรายได้นะคะรายการที่ให้บริการฟรีมีอะไรบ้างนะคะ คัดกรองมะเร็งปากมดลูกสำหรับ สาวๆนะคะแล้วก็มีการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะอันนี้ก็สามารถที่จะไปตรวจได้เช่นเดียวกันค่ะแม้กระทั่งการตรวจยีนนะคะ BRCA1 หรือว่า BRCA2 นะคะซึ่งยีนตัวนี้เนี่ยจะมักพบกับผู้ป่วยหรือว่าญาติของผู้ป่วยอย่างเช่นในครอบครัวเราเนี่ยอาจจะมีญาติที่เป็นมะเร็งส่วนไหนแล้วแต่เนี่ยนะคะคนที่อยู่ในเครือญาติเดียวกันเนี่ยก็มักจะมียีนตัวนี้ที่มันมีโอกาสที่จะกลายพันธุ์ได้นะคะอันนี้เราไปตรวจได้เช่นเดียวกันนะคะไปดูกันต่อค่ะ ตรวจรอยโรคเสี่ยงมะเร็งช่องปากแล้วก็มะเร็งช่องปากด้วยคือถ้าเกิดว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นมะเร็งหรอกแต่ว่ามันมีรอยโรคละเริ่มที่จะเป็นเริ่มที่จะเป็นมะเร็งแล้วอันนี้เราไปตรวจได้เช่นเดียวกันเนาะ ชนิดที่5ค่ะการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์ค่ะอันนี้สำหรับสาวๆเนาะเมื่อถึงอายุนะคะส่วนใหญ่ก็จะ35ปีขึ้นไปเนี่ยต้องเริ่มตรวจละมะเร็งเต้านมนะคะต่อไปค่ะ ตรวจพยาธิใบไม้ตับนะคะปัจจัยเสี่ยงก็คือโรคมะเร็งท่อน้ำดีนั่นเองค่ะด้วยการตรวจปัสสาวะอันนี้ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์นะคะในการตรวจคัดกรองมะเร็งโรคร้ายได้เช่นเดียวกัน สถานที่หลายๆคนบอกว่าอันนี้น่าสนใจเนาะในการที่จะไปตรวจคัดกรองเวลาเป็นอะไรเราจะได้รักษาทันท่วงทีเนาะไปที่ไหนล่ะนี่สถานที่ตามนี้เลยนะคะ หน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ 2. หน่วยบริการของรัฐที่มีศักยภาพในการรักษามะเร็งนะคะที่จริงสถานพยาบาลของรัฐเนี่ยสามารถที่จะไปให้บริการได้หมดเลยนะคะหน่วยบริการอื่นที่มีเครื่องมือแล้วก็มาตรฐานตามที่มะเร็งวิทยาสมาคมแห่งประเทศไทยเนี่ยกำหนดอันนี้ก็สามารถไปใช้บริการได้เช่นเดียวกันแล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของการบริการที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะแต่ นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นการคัดกรองมะเร็งแต่ว่าก็ยังไม่ได้ที่จะครอบคลุมมะเร็งทุกชนิดเนาะจะเป็น5อันดับนะที่ฉันได้บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยอันนี้สามารถคัดกรองได้นะคะ มะเร็งที่ยังไม่คัดกรองนะคะยังไม่สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ก็จะมีมะเร็งปอดแล้วก็ตับอ่อนนะคะเนื่องจากว่า เจ้ามะเร็ง2ชนิดนี้เนี่ยยังไม่มีวิธีคัดกรองที่เห็นร่องรอยโรคได้ในระยะแรกนะส่วนใหญ่มะเร็งปอดมะเร็งตับเนี่ย ถ้าเกิดเจออาการก็มักจะเป็นอาการช่วงที่มันลุกลามละฉะนั้นนะคะต่อไปการตรวจพบนะคะ ต้องรอจนแสดงอาการแล้วซึ่งมักเข้าสู่ระยะลุกลามเนี่ยทำให้รักษายากจึงบอกว่ายังไม่ครอบคลุมพวกมะเร็งปอดกับมะเร็งตับอ่อนนะคะแต่ว่ามะเร็งอื่นๆที่มักจะพบอย่างเช่นมะเร็งมดลูกนะคะแล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งปากแล้วก็มะเร็งเต้านมอะไรอย่างเงี้ยคัดกรองได้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิทธิ์ของคนไทยทุกคนค่ะสามารถไปใช้สิทธิ์นี้ได้กับสิทธิ์คัดกรองมะเร็งร้ายไม่เสียค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็คือทั้งหมดของรายการคนคุยข่าวค่ะประเด็นข่าวที่น่าสนใจอย่าลืมไปติดตามตามช่องทางที่ฉันบอกไว้นะคะ ออนไลน์นะคะ TikTok YouTube Facebook คนคุยข่าวได้เลยค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันสุธาวรรณ โอสถเจริญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ